แล้วก็ประสิทธิภาพของวัคซีนด้วยนะ ผมคิดว่า ทาง ผู้ที่ ทำการทดลองวัคซีนตอนนี้แล้วก็ค้นคว้าวัคซีนนี้ก็พยายามเร่งอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขก็คือได้ เป็นผู้ support support ทุกอย่าง ติดขั้นตอนตรงไหนก็จะไปไป ทำให้เกิด ความรวดเร็วแต่ว่าต้องมีประสิทธิภาพแล้วก็เน้นความปลอดภัยเป็นหลัก
ถ้าผ่านสองข้อนี้ต้องไปอยู่ดูในทางกฎหมายด้วยไหมคะ
มันมันมีมันมีมันมีขั้นตอนของมันตามกฎหมายอยู่แล้วครับซึ่งเราเราก็ ก็พยายามที่จะใช้ เวลาให้ให้เร็ว หมายว่าพยายามจะใช้การอนุมัติต่างๆให้ให้เร็วที่สุดก็คือ เอ่อ ให้การรับรอง นะครับเอ่อตามผลที่เขาเขาเขาแจ้งมาเราเราก็รีบไปไปดูว่ามีอะไรขาดตกบกพร่องไหมนะครับคือไม่ได้เอามาดองอ่ะพูดง่ายๆ โอเค
เราบอกกรณีเอ่อที่มีผู้เสียชีวิตที่ว่าเป็น
เรียบร้อย
ที่หลอกลวงที่ตรวจสอบค่ะอันนี้คือก่อนหน้านี้ก็มีคนตายด้วยหัวใจวายแล้วก็ล่าสุดก็มีการวางแผนไปแล้วว่าเราจะดูแลคนป่วยที่มีโรคประจำตัวอย่างดีที่สุดทำไมเหตุการณ์อันนี้เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ
เราก็ดูแลคนป่วยทุกคนอย่างดีที่สุดอยู่แล้ว <laughs> นะครับบางทีโรคโรค ที่เป็นโรคประจำตัว มันเกิดแบบ เฉียบพลันได้นะครับแต่แต่ว่าอย่างน้อย ไม่มี เท่าที่ทราบมาก็คือไม่ได้เป็นผู้ป่วยติดเชื้อนะครับ แต่การดูแลการ เอาใจใส่เนี่ยก็คือดูแลตามสภาพร่างกายอยู่แล้วนะครับใน state Q ก็คือโรงแรมที่ที่ ทางการเนี่ยเขาเขาไปตรวจมาเรียบร้อยแล้วทุกอย่างมันก็เป็นไปตาม เป็นไปตาม มาตรฐานนะครับ ไม่ไม่ใช่ความผิดพลาดอันนี้นะ
ทางญาติเขาโอเค
ฮะ
ทางญาติผู้เสียชีวิตเขาโอเค
ก็ได้มีการ ชี้แจงได้มีการพูดคุยกันนะทุกคนก็มีความเสียใจไม่อยากให้ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่ว่า คือถ้าเกิดเนี่ยอย่างโรคโควิดเนี่ย ถ้าเรานี่คือนี่คือสิ่งที่ ยังไม่มีความเกี่ยวข้องกันเพราะว่า เราได้ทำการตรวจหาเชื้อตั้งแต่ตอนเข้ามาแล้วก็ เท่าที่ทราบตอนหลังเสียชีวิตไปก็ก็ ยืนยันพิสูจน์เชื้อก็ไม่มีก็แสดงว่า ผู้เสียชีวิตคงเสียชีวิตด้วยด้วยด้วยโรคประจำตัวนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ที่น่าเสียใจนะ โอเคครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ